นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปาณาติปาตา เวระมณี อทินนาทานา เวระมณี กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี อะยัง วุจจติ ภิกขเว สัมมากัมมันโตติ ณ โอกาสบัดนี้ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในมรรคองค์ที่สี่ คือสัมมากัมมันตะ การงานชอบ อันเป็นหนทางยังสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นวัฏทุกข์ พบสุขเกษมสันต์ เพื่อประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนบุญกุศลบุญญาราศีในส่วนแห่งธรรมสวนามัย ของท่านสาธุชนทั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงคงไว้ด้วยเวลา ดำเนินตามพุทธภาษิตนั้น คำว่าสัมมากัมมันตะ แปลได้สองนัยยะด้วยกันคือ นัยยะแรกแปลว่า การกระทำชอบอย่างหนึ่ง นัยยะที่สองแปลว่า การงานชอบอย่างหนึ่ง นัยยะแรก พระพุทธองค์ทรงแสดงกายสุจริตสามในกุศลกรรมบถ 10 ว่าเป็นสัมมากัมมันตะ คือเว้นจากการฆ่าสัตว์มีชีวิตหนึ่ง เว้นจากการลักทรัพย์หนึ่ง เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อหนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สัตว์นั้นหมายเอาสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่ามนุษย์หรือดิรัจฉาน เมื่อมีชีวิตมาแล้ว ย่อมรักชีวิตของตน คือมีเจตจำนงอันแรงกล้าที่จะดำเนินดำรงชีวิตของตนไว้ให้ยาวนาน ต้องการบริหารชีวิตของตนให้สุขสำราญปราศจากโรคภัย และการถูกเบียดเบียน ใครมาเบียดเบียนก็ต่อสู้ขัดขืน เพื่อถนอมชีวิตของตนไว้ สัญชาตญาณในการคุ้มครองรักษาตนนั้น ติดมาพร้อมกับการมีชีวิตของสัตว์ทั้งปวง ชีวิตใครก็ย่อมเป็นที่รักของผู้นั้น ใครคิดมาเอามาปองร้ายหรือทำอันตราย ย่อมรู้สึกเดือดร้อนเป็นทุกข์ บางทีไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเรานั้น ชีวิตของเรา ของคนที่เรารักก็เช่นกัน เช่น ลูกเมีย พ่อแม่พี่น้อง หรือญาติสนิทมิตรสหาย ก็เป็นที่รักที่หวงแหนของเราด้วยฉันใด คนอื่นหรือสัตว์อื่นก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แม้แต่สัตว์เล็กๆ เช่น นก เมื่อมีคนเอาลูกมันมา มันเห็นเข้ายังบินตามวนเวียนอยู่ในตัวคนโดยไม่กลัวอันตราย เพราะมันรักลูกของมัน บุคคลผู้กระทำปาณาติบาตอยู่เนืองๆ กระทำเป็นอาจินได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างบาปแก่ตน และย่อมได้รับผลบาปหลายประการอาทิเช่น 1. เป็นหวาดหวั่นพรั่นพรึงแก่สัตว์น้อยใหญ่และบุคคลที่พบเห็น 2. บาปอกุศลย่อมพอกพูนขึ้นในจิตใจกลายเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมมากขึ้นตามลำดับ เป็นผลทำให้ไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้นในภพหน้า 3. มีจิตใจหยาบกระด้าง ไกลห่างจากการบรรลุธรรมเข้าถึงพระนิพพาน การเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตลอดจนถึงการทำร้ายร่างกาย การทรมานด้วยวิธีการต่างๆ จึงจัดเป็นสัมมากัมมันตะ การกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย ชอบด้วยศีลธรรม และเป็นฐานให้รู้จัก การให้อภัยที่เรียกว่าอภัยทาน ซึ่งเป็นทานที่ประเสริฐกว่าอามิสทานคือการให้สิ่งของเป็นทาน ข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ การลักทรัพย์หมายถึง ถือเอาทรัพย์หรือสิ่งของของบุคคลอื่นที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย เช่น ปล้น จี้ ฉก ฉ้อโกง ตู่ สับเปลี่ยน ลัก เป็นต้น ทรัพย์สินสมบัตินั้นกล่าวโดยทั่วไปไม่ได้เกิดขึ้นแก่บุคคลโดยง่าย ต้องใช้ความเพียรพยายาม ทั้งแรงกาย แรงใจ ใช้สมองและความรู้ในการแสวงหาจึงได้มา เพื่อใช้เลี้ยงตนเอง ครอบครัว มารดาบิดา บุตรธิดา คู่ครอง บ่าวไพร่ให้เป็นสุข ทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่หายาก เมื่อได้มาแล้ว เจ้าของจึงหวงแหน ต้องการเก็บไว้เป็นประโยชน์แก่ตน แก่ผู้อันเป็นที่รักของตน หรือแก่ผู้ที่ตนเต็มใจให้ ถ้าถูกช่วงชิงไปโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เจ้าของทรัพย์ย่อมเสียดาย เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อน บางครอบครัวไม่มีทรัพย์มาสำรองไว้ จำเป็นต้องกู้หนี้ยืมสิน เขามาชดเชยทรัพย์ที่สูญหายไป ทำมาหาได้ใหม่ ต้องมาแบ่งใช้หนี้เป็นภาระหนักแก่ครอบครัว การลักขโมยจึงเป็นเรื่องของคนโลภเห็นแก่ได้ โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น น่าตำหนิ คนอื่นเขาทำมาหากินโดยสุจริต อาบเหงื่อต่างน้ำ กลางคืนเป็นควันต้องคิด กลางวันเป็นเปลวต้องลงมือทำ โจรเที่ยวแย่งชิงเที่ยวปล้นเขา แสดงถึงความสิ้นคิดหมดหนทาง ลดเกียรติแห่งความเป็นมนุษย์ของตนเอง คนขอทานจัดว่ามีเกียรติกว่าพวกขโมย คนที่ประกอบอทินนาทานเนืองๆสิ้นชีพแล้วต้องตกนรก หากมาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง ทำให้ต้องสูญเสียทรัพย์อยู่เนืองๆ โทษอีกประการหนึ่งคือ เสียความเป็นคนดี เสียเวลาในการพัฒนาจิตใจให้ขึ้นสู่ระดับสูง ทำให้สังสารวัฏต้องยาวออก คนขโมยของเขาครั้งหนึ่ง จิตใจตกลงสู่ระดับต่ำครั้งหนึ่ง เป็นการสูญเสียทางจิตใจและเสียความเป็นคนมีเกียรติในสังคม ข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม กาเมสุมิจฉาจาร แปลว่า ความประพฤติล่วงละเมิดในภรรยาของผู้อื่น หรือประพฤตินอกใจสามีของตน เข้าใจง่ายพึงพิจารณาดังนี้ 1. หญิงมีสามีแล้ว ลอบประพฤติทางกามกับชายอื่น 2. ชายลอบประพฤติทางกามกับหญิงมีสามีแล้ว 3. หญิงมีสามีหรือไม่มีก็ตาม ลอบประพฤติทางกามกับนักบวชในลัทธินิกายที่ห้ามนักบวชประพฤติเช่นนั้น 4. ชายมีภรรยาแล้ว หรือเป็นโสดก็ตาม ลอบประพฤติทางกามกับนักบวชสตรีในลัทธินิกายที่ห้ามนักบวชประพฤติเช่นนั้น 5. ชายหรือหญิงก็ตามลอบประพฤติทางกามกับเพศตรงข้าม ผู้ยังเยาว์ ผู้ซึ่งกฎหมายยังคุ้มครองอยู่ คือไม่ยินยอมให้ใครประพฤติทางกามกับผู้เยาว์ โดยเฉพาะผู้หญิงผู้เยาว์ 6. การข่มขืน ศีลข้อนี้ท่านห้ามไว้เพื่อป้องกันความสัมสอนทางเพศอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันความวุ่นวายเบียดเบียนกัน เพราะเรื่องกามเป็นเหตุอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันเวรอันมีการล่วงละเมิดสิทธิครอบครัวของผู้อื่นเป็นเหตุนี้อย่างหนึ่ง กาเมสุมิจฉาจารจะมีโทษมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเหตุ3ประการคือ 1. บุคคลที่ล่วงเกิน ถ้าบุคคลที่ล่วงเกินมีคุณมากเช่นเป็นพระอรหันต์ย่อมมีโทษมากถ้าล่วงเกินคนที่มีคุณน้อยมีโทษน้อย 2. ความพยายาม คือถ้าทำบ่อยก็โทษมากถ้าทำไม่บ่อยมีโทษน้อย 3. อำนาจกิเลส ถ้าทำด้วยอำนาจจาคะที่แรงกล้ามีโทษมาก ถ้าทำด้วยอำนาจจาคะที่อ่อนมีโทษน้อย โทษที่กล่าวนั้นคือทั้งส่วนที่เป็นบาปกรรมทั้งส่วนที่เกาะอยู่กับจิตของผู้กระทำและส่วนอันจะนำผู้ประพฤติเช่นนั้นไปสู่อบายภูมิในภพหน้า นอกจากโทษดังกล่าวแล้วยังมีโทษทางสังคมอีกคือผู้ประพฤติล่วงเนืองๆซึ่งกาเมสุมิจฉาจารย่อมถูกบัณฑิตติเตียนถูกสังคมของผู้ดีรังเกียจกินแหนงไม่วางใจ ไม่อยากคบหาสมาคมด้วยไม่อยากให้ลูกเมียญาติพี่น้องคบเกี่ยวข้องเพราะเกรงจะเกิดอนาจารกรรมเกิดขึ้นเกรงจะมีผลสะท้อนมาทำให้ครอบครัวของเขาแตกแยกกัน ผู้มีชื่อในทางนี้ย่อมเป็นที่หวาดระแวงของคนทั้งหลาย นอกจากนี้ยังนำภัยพิบัติมาสู่ตนอีก มีตัวอย่างให้เห็นอยู่เสมอเช่นการยิงกันแทงกันสาดน้ำกรดให้เสียโฉมถึงเสียชีวิตก็มี ก็เพราะหญิงทิ้งชายชายทิ้งหญิง เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้เว้นกาเมสุมิจฉาจารการเว้นจากสิ่งควรเว้นนี้ชื่อว่าเป็นสัมมากัมมันตะการงานชอบเมื่อเว้นมิจฉาจารแล้วท่านสอนให้มีสทาละสันโดษ คือความยินดีพอใจในคู่ครองของตน มีความรักใคร่กลมเกลียวกันสามัคคีปรองดองกันได้สนิทใจ เพราะไม่มีเหตุสำคัญให้แตกร้าวการครองเรือนของครอบครัวเช่นนั้นย่อมได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไปถึงลูกถึงหลานเป็นตัวอย่างอันดีของลูกหลานที่จะครองเรือนต่อไป รวมความว่าสัมมากัมมันตะในปริยายะแรกคือการกระทำชอบหมายถึง การเว้นจากการฆ่าคนฆ่าสัตว์เดรัจฉานเว้นจากการเบียดเบียนทรัพย์สินของกันและกันเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร เมื่อเว้นสิ่งที่ควรเว้นแล้วท่านสอนให้ทำสิ่งที่ควรทำ คือให้มีเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั่วไป ให้มีการเผยแผ่แบ่งปันลาภผลที่หามาได้โดยชอบธรรม ให้มี สทานสันโดษคือพอใจในคู่ครองของตน ไม่ประพฤตินอกใจซึ่งกันและกัน อันนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญของตน หมู่คณะและประเทศชาติ สัมมากัมมันตะในปริยายะที่สองคือการงานชอบแบ่งเป็นสองอย่างคือ 1. การงานสุจริต คือการทำงานที่ไม่ผิดกฎหมายชอบด้วยศีลธรรม 2. การทำงานไม่อากูล คือการทำงานไม่ให้ค้างค้างไม่ทอดทิ้งงานไว้กลางคัน บางคนทำการงานอย่างเกียจคร้านทำจับจดทำงานไม่เต็มเวลาตามที่กำหนด งานที่ควรจะเสร็จในวันเดียวก็ไม่เสร็จ ไปเสร็จเอาในวันที่7เพราะความเกียจคร้านของผู้ทำคอยผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อเป็นดังนี้งานเก่าก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ดูเป็นงานมากเหลือกำลัง ที่จะทำให้หมดได้ความจริงถ้าบุคคลผู้นั้นทำงานให้เต็มเวลาเต็มความสามารถเต็มกำลังของตนทุกๆวัน งานก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกวัน งานใหม่เข้ามาก็ทำให้เสร็จสิ้นไปโดยง่าย การงานไม่คั่งค้างรู้สึกปลอดโปร่งมีความสุขในการทำงาน แต่เมื่องานคั่งค้างมากเข้าอันโน้นก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่เสร็จรู้สึกว่างานทำให้ตัวเองลำบากจึงให้ทำเสียเฉยๆ พอนายเร่งมาครั้งหนึ่งก็ทำกุลีกุจอทีหนึ่ง แล้วก็เกียจคร้านต่อไป ทำงานเหมือนไฟไหม้ฟางลุกขึ้นมาวูบเดียวแล้วมอดดับ คนทำงานดีต้องทำแบบไม่สุมขอนคือกรุ่นอยู่เสมอไม่หักโหมและไม่เกียจคร้าน มีความเพียรสม่ำเสมอที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าวิริยาลัมภะ เมื่อทำงานใดที่สุจริตก็ควรทำงานจริงจัง งานทุกอย่าง ขอให้ทำจริง ต้องมีผลเป็นที่พอใจงานช่างการค้าการขายกสิกรรมไถนาปลูกข้าวราชการแม้แต่งานกวาดถนนหนทางถ้าทำให้ดีที่สุดด้วยความตั้งใจดีผู้ทำย่อมได้รับการยกย่องนับถือได้เลื่อนตำแหน่งงานให้สูงขึ้นไป งานสุจริตทุกอย่างเป็นงานดีเมื่อผู้ทำตั้งใจดีทำให้ดีที่สุดตามกำลังความสามารถของตนงานนั้นก็เป็นงานมีเกียรติผู้ทำก็ได้รับเกียรติว่าเป็นผู้ทำงานดีเสียงสรรเสริญนั้นนำความชื่นใจมาสู่ผู้ทำเป็นเหตุให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป อาชีพกวาดถนนนั้นไม่มีทางต่ำไปกว่าอาชีพผู้สอนศาสนา บางคนต้องการแต่ผลของงานแต่ทำเหตุคืองานย่อหย่อน งานนั้นจะมีผลมากไม่ได้ ดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สามอย่างนี้ไม่มีผลมากคือ 1. การงานที่ย่อหย่อน 2. ข้อวัตรปฏิบัติที่เศร้าหมอง 3. การประพฤติพรหมจรรย์ที่นึกขึ้นแล้วกินแหนงตนเอง บางคนทำงานให้เสีย บางคนทำงานย่อหย่อน เพราะความเบื่อหน่ายเกียจคร้านเข้าครอบงำ จับจับวางวางไม่ทำจริง คอยเลี่ยงงานอยู่เรื่อยๆ เวลาทำก็ทำอย่างเสียไม่ได้ พอทำพ้นพ้นตัวไม่มีฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสาในการทำงาน คนทำย่อหย่อนอย่างนี้ เป็นการยากที่จะทำงานให้สำเร็จบริบูรณ์ กลายเป็นผู้ทำอะไรไม่สำเร็จ งานล้มเหลว เมื่องานล้มเหลว ผู้นั้นก็ล้มเหลวในชีวิต ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้มีความสำเร็จในชีวิต ก็เพราะงานของเขาดี ทำงานสำเร็จมีผลดี คนเป็นผู้ทำงาน แต่แล้วงานที่เขาทำนั้นเองกลับย้อนมาสร้างตน ให้ทรัพย์ ยศ เกียรติ ชื่อเสียง ความสุข สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลของงานทั้งสิ้น คนจะเป็นอย่างไรก็สุดแล้วแต่งานที่เขาทำ คนไม่ทำงานที่สุจริตเป็นการปล้นสิ่งมีค่าสามอย่างของมนุษย์ไปคือ เวลา ทรัพย์สิน และมโนธรรม การทำงานให้ประสบผลดีนั้นต้องประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้คือ 1. ปฏิรูปการี ทำการงานเหมาะสม คือเหมาะสมัย เหมาะคราว เหมาะแก่สถานที่ เป็นผู้มีวิจารณญาณกว้างขวาง ลึกซึ้ง ไม่มองการแต่เพียงแคบและผิวเผิน แต่มองผลอันยั่งยืนและลึกซึ้ง กว่าคนที่โง่มองคนโง่ อาจมองเห็นผลงานในวันนี้ พรุ่งนี้ แต่คนมีปัญญาลึกซึ้งกว้างไกลคาดการณ์ล่วงหน้าได้เป็นร้อยๆปี โดยไม่ผิดพลาด ทำให้ผลงานเป็นประโยชน์ยั่งยืนอยู่ได้ รวมความว่าต้องทำงานเหมาะแก่สมัย เหมาะแก่สถานที่ คนอยู่ในเมืองหลวงที่เขาใช้รถยนต์กันเป็นพื้น ถ้าใครทำเกวียนขาย ก็ย่อมไม่ก้าวหน้าในอาชีพนั้น เพราะคนไม่นิยม นี้เรียกว่าทำไม่เหมาะแก่การและสถานที่ 2. ธุระวา ทำการงานอย่างเอาจริงเอาจังเป็นธุระอยู่เสมอ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสท่านสอนไว้ว่า ทำด้วยเรี่ยวแรงกำลังทั้งหมดก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ทอดธุระเสียกลางคัน เป็นผู้มีธุระอันเสมอไม่อยู่ว่าง 3. อุฏฐาตา มีความเพียรขยันลุกขึ้นทำงาน ไม่พอใจในการนอน ไม่หาความสุขจากการนอน ถ้าจะนอนก็นอนเพื่อพักผ่อนร่างกาย พอหายเหนื่อยเพลียแล้วลุกขึ้นทำงาน ไม่เลือกว่าจะเช้า สาย บ่าย หรือเย็น หรือดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างไร งานใดคั่งค้างอยู่ก็พยายามไปทำให้จนเสร็จ เมื่องานอย่างหนึ่งสำเร็จแล้วก็จะสบายใจ และคิดหาอย่างใหม่ทำต่อไป มีคติประจำใจอยู่ว่า วันที่ชั่วร้ายที่สุดคือวันที่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ รวมความว่า การงานชอบในปริยายะที่สองคือ การงานสุจริตหนึ่ง การงานไม่อากูลหนึ่ง การงานที่จะไม่อากูลคั่งค้างนั้น ต้องอาศัยคุณธรรมหลายประการเช่น ความเพียรสม่ำเสมอ ความฉลาดรอบคอบ ความรู้จักพึ่งแรงของตนเอง สัมมากัมมันตะคือการงานชอบเป็นมรรคอันหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องกำจัดอกุศลคือความเกียจคร้าน เจริญกุศลเช่นความเพียรมีคุณสมบัติในการกำจัดทุกข์เล็กๆน้อยๆ เช่น ความทุกข์ในเรื่องความขาดแคลนทรัพย์สิน ไปจนถึงทุกข์ในสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดทำให้ทางแห่งสังสารวัฏสั้นเข้า เพราะความกระทำชอบของผู้มีปัญญาในการประกอบการกระทำนั้นเป็นเหตุ เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์ จงอำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ประสบแต่สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล บริบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จดังมโนปณิธาน ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้